สวัสดีค่ะ มาเว้าต่อเลยนะคะ อันนี้ตอนที่สองที่นกเว้าจากอ่าคลิปที่แล้วนะคะ นกกะสิเว้าต่อๆกันนี่แหละแต่ว่านกสิเอาลงคนละมื้อเนาะจ้ะ หลังจากมื้อนั้นนกกะเอาเราไปรักษาอีกคือเก่าเนาะจ้ะแล้วนกกะ บอกเรานกกะไปเยี่ยมเราดุๆนกกะไปบอกว่า อ่า อยากออกไปใช้ชีวิตนำ อยากออกไปใช้ชีวิตนำกูบ่ก็บอกเราจั่งซี้ถ้าอยากออกไปคือดูแลเจ้าของให้ดีให้หาย หายแล้วต้องกินยาดูแลเจ้าของแล้วก็สัญญาว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะที่ให้โอกาสต่อไปสิบ่ให้อีกแล้ว นกก็เว้ากับเพิ่นจั่งซี้เนาะจ้ะ แล้วบัดทีนี้นกก็ไปเอาเพิ่นออกมาอีกคือเก่าก็มาดูแลกัน กินก็กินนอนก็นอน บัดทีนี้รอบสุดท้ายนี่เมื่อปีห้าสิบเนาะค่ะปีห้าศูนย์ ออกจากโรงพยาบาลครั้งนี้เราเปลี่ยนไปหลายเพราะว่าหยังหนึ่งคือบ่แตะต้องตัวเราเลย <laughs> บ่นอนนำเราบ่แตะต้องตัวเราเลยจ้ะ นอนกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนอย่างเดียวแล้วก็กินยานอน แล้วจนว่ามาสี่เดือนหรือห้าเดือนนะนกอดบ่ได้นกว่าเอ๊ะกูมีหยังผิดปกติหรือเปล่าก็เลยถามเพิ่นว่า อ่าให้ให้ถามแหน่เป็นหยังค่อยบ่บ่นอนนำข่อยก็ว่าจั่งซี้เนาะเป็นหยังค่อยบ่บ่เฮ็ดคือเก่าเลาก็บอกว่า อั่น บ่รู้บ่มีความรู้สึกแบบนั้นจนว่าไปหาหมอปีหลังเอ่อเดือนหลังมาเนาะจ้ะไปนำกันหมอก็เลยเว้าให้ฟังว่า ถ้าเป็นโรคนี้ถ้ากินยาตัวนี้แล้วจะบ่มีความรู้สึกทางเพศเนาะจ้ะ นกก็ ธรรมดาแล้วบัดนี้นะบัดทีนี้ก็เลยรู้ว่าเออเราอยู่กันแบบผัวเมียบ่ได้เราก็อยู่กันแบบหมู่ก็เอิ้นกันกูมึงกูมึงนะเลาก็สิเอิ้นคำว่าแม่มึงแม่มึงตลอดแต่ว่าเจ้าของสิเอิ้นกูมึงกูมึงกับเลาตลอดเนาะค่ะ จากมื้อนั้นมานกก็ต้องมาเป็นเสาหลักให้ครอบครัวเนาะ นกว่าเออถ้าเฮ็ดงานโรงงานแบบนี้คงสิไปบ่รอดหรอกตอนนั้นนกก็ยังบ่มีรถเนาะ นกก็เลยตัดสินใจไปขายของเนาะค่ะ นกก็เลยตัดสินใจไปขายของอยู่ชลบุรีจากอ่าร้านน้อยๆนกก็มามีร้านใหญ่เป็นของเจ้าของนกก็จ้างลูกน้องคน ลาวเนาะจ้ะ สี่คนมาซอยแล้วก็เปิดร้านใหญ่ขายเองเฮ็ดเอง แล้วก็เฮ็ดทุกๆอย่างจนว่า จนว่าชีวิตนกเริ่มดีขึ้น มีคนมาจีบหลายเพราะว่าคนบ่เคยเห็นแฟนนกว่าเป็นจั่งใดเนาะเพิ่นบ่รู้ว่านกมีแฟนเพราะว่าเลาบ่มาปรากฏตัวให้ อ่าคนเห็นเลยนอกจากอ่าช่วงที่เลาปิดร้านแล้วเลาค่อยสิออกมาปรากฏตัวให้คนเห็นเนาะจ้ะแล้วก็บ่ได้ออกไปไสก็คือปิดสแลมปิดหยังแล้วก็คือบ่เห็นเนาะจ้ะก็จะบ่มีแล้ว มันเป็นอิหยังที่แบบว่า คล้ายๆคนก็คิดว่านกเป็นเป็นแม่ฮ้างจั่งซี้เนาะเพิ่นว่าแม่นกเป็นแม่ฮ้างก็มีพวกอาเซียพวกหยังมาจีบจั่งซี้นะ แต่ว่านกก็บ่เคยสนใจนกก็บ่ได้ใส่ใจ กับจุดๆนั้นเนาะค่ะนกก็พยายามขายของมาจนว่า อ่างวดรถนกสิหมดเนาะค่ะ งวดรถนกสิหมดนกก็ไปออกรถให้ลูกชายอีกคนละคันเนาะจ้ะลูกชายคนใหญ่กับคนกลางออกรถปิกอัพให้ลูกชายคนละคันแล้วนกก็ มา นกก็มาส่งงวดรถจนว่า งวดรถนกสิเสร็จแล้วเนาะค่ะ เสร็จแล้วนกก็เลยเว้ากับเลาบอกว่าอ่า เฮาอยู่นำกันมาตั้งแต่รักษาเพิ่นมาสิบแปดปีเนาะจ้ะสิบแปดปีเต็มๆที่ประคองเพิ่นมาน่ะ นกก็เลยว่า อยู่นำกันก็อยู่แบบ หมู่แบบพวกบ่แม่นอยู่แบบผัวเมีย ขอโอกาสให้ฉันไปหาคนที่ดีแล้วก็หาคนที่ใช่สำหรับฉันเพื่อที่ฉันอยู่แบบนี้ฉันบ่ได้อดบ่ได้อยากแต่ฉันลำบากเพราะว่าฉันต้องทำงานทุกมื้อจั่งซี้เนาะจ้ะต้องค้าขายทุกมื้อต้อง หมุนต้องบริหารเจ้าของเองทุกอย่างอ่าปรึกษาไผก็บ่ได้ เนาะจ้ะก็เฮ็ดเองทุกอย่าง เป็นแม่ครัวเองพร้อมเลยลงเป็นกุ๊กเองเป็นกุ๊กเองเป็นแม่ครัวเองพร้อมในในโตเรียบร้อยเลยแต่ว่าจ้างเด็กน้อยนะมาเสิร์ฟมาล้างจานมาจัดบิลแล้วก็มาต้อนรับแขกให้แค่นั้นเองเจ้าของเป็นคนคนดูแลในครัวเองทุกอย่างจ้ะ นกเป็นคนที่แบบว่าสู้ชีวิตมากๆเลยนะแต่ว่า นกก็เว้ามื้อนึงนกก็จับคุยกันกับเลาเนาะบอกว่าอ่าไปหย่าให้ฉันได้บ่เพราะว่าเราอยู่แบบนี้เราก็อยู่แบบพี่แบบน้องกันจั่งซี้เนาะ นกอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้เพราะว่าเวลานกไข้นกบ่สบายจั่งซี้นกอยากให้มีคนมาดูแลอยากมีคนมาเบิ่งนกบ้างบ่แม่นว่านกต้องมาดูแลเพิ่นตลอดชีวิตจั่งซี้ นกเว้ากับเลาเลาก็บอกว่าอยากได้อิหยังนกบอกว่าหย่าให้นกได้บ่นกเว้าจั่งซี้เลาก็พานกไปหย่า โดยที่บ่มีข้อแม้แม้แต่หยังเลยเลาบ่เว้าคำหยังเลยเลาบอกว่า เอ่ออยากให้เจ้าไปได้ดีข้อยรักเจ้าอยู่เลาว่าข้อยรักเจ้าแต่ว่าข้อยบ่รั้งไว้เพราะว่าที่เจ้าเฮ็ดกับข้อยมา มันหลายแล้วข้อยอยากให้เจ้าไปได้ดีกว่านี้ว่าซั้น เราก็อดน้ำตาไหลบ่ได้เนาะที่แบบว่า อย่างน้อยน้อยเพิ่นก็ยังปล่อยเราออกมาจากเอ่อ ชีวิตวังวนแบบนั้นเนาะ มันเป็นอิหยังที่แสนจะรันทดมากเลย เว้ามาแล้วนก น้ำตาสิไหล <laughs> อยากร้องไห้เพราะว่าหยังเพราะว่า ชีวิตคนเราเนาะ พูดถึงว่า ถ้าเลาเป็นถ้าเลาบ่เป็นโรคนี้นกก็สิอยู่นำเลา ตลอดไปเนาะ ก็สิ ก็สิอยู่เคียงข้างเพิ่นตลอดแต่ว่านี่เพิ่น เพิ่นดูแลเราบ่ได้เนาะจ้ะเวลานกบ่สบายเวลานกไข้ เวลานกเป็นหยังบ่มีผู้ใดดูแลนกเลยนกต้องขี่รถไปหาหมอเอง ดูแลเจ้าของเองจั่งซี้น่ะ บ่มีคำว่ากินข้าวยังกินยายังเราเป็นผู้หญิงเนาะเราก็อยากได้คำเว้าแบบนี้ จากคนที่อยู่นำกันแต่บ่มีเลย เราก็เป็นฝ่ายดูแลเขาตลอดเนาะจ้ะ อืมแต่นกก็บ่เสียใจนกก็พยายามที่สิยืนอยู่เคียงข้างเลาตลอดตอนเลาไปหย่านกมา นกก็เว้ากับเลาว่าผัวไทยนี่บ่เอาแล้วเด้อ นกบ่ขอมีผัวไทยแล้ว หลังจากตั้งแต่หย่ากันนกก็แยกกันอยู่เนาะจ้ะ ต่างคนต่างอยู่นกก็ เซ็งร้านให้ เพิ่น นกบ่เฮ็ดต่อ ขายดีดีเดะแต่ว่านกบ่เฮ็ดต่อนกเมื่อยนกตัดสินใจก้าวออกมาเลย พอดีนกก็มาย่างเว็บเดทแล้วก็มาพ้อฝรั่งแล้วก็ นกก็ได้มาใช้ชีวิตนี่ล่ะนกก็บอกเลาดีๆ แต่ทุกมื้อนี้นกก็ยังคุยกันให้กำลังใจเพิ่นตลอดอยู่แต่ว่าของทุกอย่างที่ เป็นรถเป็นอิหยังทุกอย่างมันจะเป็นชื่อลูกหมดเนาะจ้ะนกก็เลยบ่บ่ได้มีความเดือดร้อนอิหยังนกก็ย้ายออกมาแต่ตัวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังอยู่คือเก่า ที่สำคัญเราก็ยังได้ ได้ใช้ได้หยังคือเก่าถ้าว่านกขอแค่ว่า ขอให้นกก้าวออกมานกบ่อยากอยู่จุดๆนั้น นกให้ได้คือกำลังใจ ชีวิตนกยิ่งกว่าละครอีกบางเทื่อ มันอาจจะเจ็บปวดบ่มีผู้ใดอยากเว้าแต่นก นกอยากเว้าเพราะว่า นกก็เข้าใจว่าผู้ชายคนหนึ่งที่แบบว่ารักเมียแต่ว่าต้องยอมให้เมียออกจากชีวิตมาโดยที่ เจ้าของบ่สามารถดูแลได้ มันก็เป็นอิหยังที่เจ็บปวดสำหรับเพิ่นนะแต่สำหรับนกบ่เจ็บปวดดอกเพราะว่ามันเวลาที่ผ่านมามันเฮ็ดให้นกอ่ารู้แล้วว่า ความเย็นชามันเฮ็ดให้นกแบบแค่เพื่อนแค่เพื่อนแค่ คู่ชีวิตที่แบบว่าอาจจะเคยใช้กรรมกันมาแล้วก็มามาใช้กรรมชาตินี้เนาะค่ะ มันมีหลายเรื่องราวที่นกอาจจะเว้าบ่จบเพราะมันยาวมากระยะเวลาสิบแปดปีที่รักษาเพิ่นนี่มันสุดยอดอีหลี นกพยายามที่สิบ่เว้ายาวๆนกพยายามย่อลงมาให้มันเหลือน้อยๆแม้กระทั่งมื้อที่นกมาสวีเดน เลาก็มาส่งกับพี่สาวนกเนาะจ้ะเลาขอมาส่ง เป็นครั้งสุดท้าย เฮากับยังเป็นหมู่ที่ดีต่อกันพ่อใหญ่เลาก็รู้นะจะมาเว้าให้เลาฟังเลาก็บอกว่าบ่เป็นหยังมาเริ่มต้นใหม่ฉันจะเป็นคนดูแลเจ้าเอง ก็บอกพ่อใหญ่ทุกเรื่องบ่ได้ปิดพ่อใหญ่เพราะว่าพ่อใหญ่เลากลับสงสารผู้ชาย เลาก็เข้าใจว่าการป่วยแบบนี้ มันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเลาเข้าใจบ่แม่นว่านกทุกเรื่องนกจะบอกพ่อใหญ่ตลอดนกบ่เคยปิดบัง นกจะเว้าความจริงนกจะเคลียร์เจ้าของนกจะเว้าความจริงเองทุกอย่าง ชีวิตมันแสนเศร้าเอาไว้โอกาสหน้านกสิมาเว้าใหม่นะคะขอ จบคลิปชีวิตที่รันทดของนกส่ำนี้เนาะจ้ะ เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟ้าใสในต่างแดนค่ะ มื้อนี้นกจะมาตีแผ่เรื่องราวชีวิต ยิ่งกว่าละครให้ฟังนะจ๊ะ ว่าแฟนคนไทยนกเป็นจั่งใด นกสิมาเว้าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น กับมิตรภาพดีๆที่แบบว่าถึงเราบ่ได้อยู่นำกันแล้วเราก็ยังมีสิ่งที่ดีๆให้กันเนาะจ้ะ นกเว้าเข้าเรื่องเลยนะจ๊ะ นกกับแฟนเป็นคนบ้านเดียวกันนะจ๊ะ อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะคะ เมื่ออ่าปีสี่เจ็ดนะคะ แฟนนกประสบอุบัติเหตุ แล้วก็อ่าเข้าโรงพยาบาล แล้วก็เป็นป่วย หมอกว่ากว่าหมอสิวินิจฉัยโรคออกได้ก็คือ มันกินสมองไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ทั้งประสบอุบัติเหตุนำ เลาป่วยเป็นอ่าไข้สมองอักเสบเนาะจ้ะ แต่ส่วนมากหมอบอกว่ามันจะเป็นในเด็กน้อย แต่ว่ามาเป็นกับคนใหญ่นี่คือมันหายากมากๆเลย มันบ่ค่อยมี บ่มีให้เห็นนะจ๊ะ เลาก็เลยเป็นผู้ชายที่โชคร้ายไปแหน่ ทั้งประสบอุบัติเหตุเส้นประสาทขาด แล้วก็อ่าทั้งสมองฝ่อเนาะค่ะ ก็อยู่โรงพยาบาลเป็นเดือนนะจ๊ะ นกก็ดูแลเลาประคับประคองกันมาเรื่อยๆเนาะ ตอนนั้นนกยังบ่ได้ขายของเนาะ นกเฮ็ดงานโรงงานอยู่เนาะจ้ะ ปากกัดตีนถีบตอนนั้นยังบ่มีรถเลย มีมอเตอร์ไซค์อยู่สองคันแค่นั้นเอง เราเฮ็ดงานส่งอะไหล่โตโยต้าเนาะจ้ะ ก็รักษากัน ก็ออกมารักษากันปากกัดตีนถีบมาเรื่อยๆเนาะจ้ะ แต่เราก็เป็นผู้ชายที่ดีเนาะจ้ะ แฟนเป็นผู้ชายที่แบบว่าอ่าบ่กินเหล้า บ่ดูดแต่ยาเนาะจ้ะ บ่กินเหล้า ดูดแต่ยา แล้วก็เฮ็ดงานอย่างเดียวเนาะจ้ะ เฮ็ดงานนี่อ่าบ่สนใจว่าเจ้าของสิได้เงินเท่าใดเท่าใด บ่รู้บ่หยังเลยนะจ๊ะ บัตร เอ ที ออก แอล ที เอ็ม เงินออกมื้อใดนี่บ่เคยสนใจ ให้ไปเท่าใดก็ก็คือให้เงินไปเฮ็ดงานเท่าใดก็ไปส่ำนั้นจ้ะ บ่เคยมีการคำว่าอีคำว่าแอะ รักเมียมากเลย แล้วก็กลับบ้านตรงเวลา บ่บ่ทะเลถลาย จะไปเป๊ะกับเวลาที่กลับบ้านมากเลย แล้วเป็นผู้ชายที่แบบว่าอ่ายอมรับว่าเพิ่นเป็นผู้ชายที่ดี แต่ว่าเพิ่นมาประสบปัญหาอุบัติเหตุกับอ่าไข้สมองฝ่อเนาะค่ะ ที่อ่าเป็นสมองฝ่อแล้วมันมีผลกระทบหลายทาง คือเราต้องกลายเป็นผู้ชายที่มีความคิดความอ่านแค่เด็กน้อยหกขวบเนาะค่ะ ตกภาระหนักก็คือนกเนาะ นกต้องมาเป็นหัวหน้าครอบครัว แล้วก็มาคิดเองเออเองทุกอย่าง ที่สำคัญปรึกษาเพิ่นบ่ได้ เพิ่นมีหน้าที่เฮ็ดงาน เพิ่นเฮ็ดอย่างอื่นบ่ได้ เพิ่นบ่สามารถช่วยเราได้เนาะจ้ะ เพราะว่าความคิดความอ่านของเราจะเด็กน้อยหกขวบบางครั้งอาจจะ จะความคิดอาจจะไกลกว่าเรา เราบ่ได้เลย เราแค่ แค่เป็นแค่ผู้ตามเนาะค่ะ สิออกความคิดความหยังเลาบ่มีเลย เลาคือกินข้าว เฮ็ดงานแล้วก็กินยาเนาะจ้ะ นกก็เอาเลาไปรักษาเรื่อยๆจนว่ามื้อหนึ่งเลาไปกินเหล้ากับหมู่อาการกำเริบเนาะจ้ะ อาการ พอไปกินเหล้ากับหมู่มาอาการกำเริบแรงแบบว่าหูแว่วเนาะค่ะหูแว่วแล้วก็อ่า แบบว่านั่งจ่มอยู่คนเดียวเนาะจ้ะนกก็ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดนกตอนนั้นนกก็บ่รู้ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นกับเพิ่นเนาะจ้ะนกก็ บ่บ่รู้บ่หยังนกก็เฮ็ดจั่งใดดีนกก็เลยปรึกษาไผเขาก็ว่าตอนนั้นโรคนี้เขายังบ่ บ่มีกันหลายเนาะค่ะบ่เป็นกันหลายก็คือป่วยจิตเนาะค่ะผู้ใดบ้านเราก็เอิ้นว่าโรคผีบ้านั่นล่ะค่ะ ถึงขนาดแบบว่าแก้ผ้าย่างตามถนนแล้วเดะจ้ะแฟนนกเลาแก้ผ้าย่างตามถนนแล้วนกก็ไปโทรไปหาหน่วยงานไปปรึกษาเพิ่นว่าอาการเลาเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เนาะจ้ะ อ่า นกเพิ่นก็เลยบอกให้นกบอกว่าให้เอาตำรวจจับไปแล้วก็ไปเอาไปไว้อยู่อ่าโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาเนาะค่ะ ป่วยจิตนี่มันมีหลายป่วยเนาะจ้ะป่วยรุนแรงป่วยขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ แล้วแต่ว่าเราสิสังเกตอาการเพิ่นว่าเป็นจั่งใดเราค่อยสิรักษาถูกเนาะค่ะบ่แม่นบ้าเดะจ้ะบ้าก็คือ ศรีธัญญาไปรักษาศรีธัญญาแต่ว่าเลาบ่แม่น จริงๆแล้วบ้านเราก็สิเอิ้นว่าบ้าบ้าแต่ว่าสำหรับนกนกบ่คิดว่าเป็นโรคบ้าเนาะนกคิดว่าเป็นโรคโรคหนึ่งที่ คนบ่อยากเป็น แต่ว่า โชคชะตามันเป็นแล้วนกก็ เอาเลาไปอยู่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาสี่เดือนนะจ๊ะเอาไปอยู่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาสี่เดือน ก็ บ่คิดว่าเลาสิหายเพราะว่าหมอบอกว่าโรคนี้บ่มีทางหายนะจ๊ะต้องรักษาแบบนี้ตลอดชีวิตเนาะค่ะต้องกินยาตลอดชีวิต นกเอาไปถิ่มไว้โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาอยู่อ่าสี่เดือนเนาะหมอโทรมาบอกว่าสามารถออกไปใช้ชีวิตคือเก่าได้แล้วแต่ว่านกก็ อ่าบ่มั่นใจเนาะย้านเลาอาการกำเริบอีกบัดทีนี้นกก็เลยบอกว่า นกก็เลยถามเลาว่าอยากไปใช้ชีวิตกับฉันบ่ถ้าอยากไปใช้ชีวิตกับฉันนี่ให้กินยาให้ดูแลเจ้าของเพราะว่าฉันบ่สามารถดูแลเจ้าได้ฉันต้องเฮ็ดงานถ้าสิมาให้ฉันดูแลเจ้าฉันเฮ็ดบ่ได้จั่งซั้นฉันก็ต้องต้องทิ้งแล้วก็ไปหาผัวใหม่นกก็คิดจั่งซี้เนาะจ้ะก็บอกเลา กลับมาเลาก็บ่กินยาเนาะจ้ะกินยาแหน่บ่กินยาแหน่แบบคือเก่าเป็นคือเก่าอีกบัดทีนี้ บัดทีนี้นกก็เลยตัดสินใจหนีหนีจากเลาเนาะจ้ะทิ้งเลาว่าซั้นเถาะว่าเออในเมื่อเจ้าของก็บ่แม่นว่าสิหาผัวใหม่ได้อยู่นะคิดจั่งซี้เนาะจ้ะ กูหาผัวใหม่ได้อยู่นะคิดจั่งซี้แบบนะบ่จำเป็นต้องมาอ่าอยู่กับผีบ้าจั่งซี้คือเว้าเราแบบด้วยความใจร้ายเนาะแต่จริงๆเราคิดเห็นความดีเพิ่นเพิ่นมีความดีสำหรับนกหลายคือแบบเพิ่นหายากเนาะผู้ชายไทยแบบว่า ตรงต่อเวลาแล้วก็ดูแล เราบ่ได้ก็จริงอยู่แต่ว่าเพิ่นเป็นคนที่แบบว่าเป๊ะๆมากเลยแบบ เป็นคนที่รักเมียว่าซั้นเถาะ เงินทุกบาททุกสตางค์นี่สิยกให้เมียหมดทุกอย่างจั่งซี้นะแต่มันเสียอย่างเดียวว่ามันเวรกรรมของเพิ่นเนาะเพิ่นสร้างเวรสร้างกรรมมาแต่ปางใด มันเลยเฮ็ดให้เลาประสบปัญหาแบบนี้เนาะค่ะ จนว่ามื้อหนึ่งเลาบ่กินยาอาการมันก็กำเริบอีกเนาะจ้ะ บัดทีนี้หนักกว่าเก่า หนักมากมากเลยหนัก จนว่านกเริ่มจะท้อแล้วเนาะมื้อนั้นนกก็รู้อยู่ว่าเอ๊ะเลาคือโทรศัพท์มาผิดผิดสังเกตแต่แบบคำเว้าคำจาเลาสิเว้าผิดสังเกตเนาะจ้ะนกก็เลยอ่าไปยืนรับเลาอยู่หม้องทางเข้าอ่าที่สิเข้ามาหม้องหม้องพักเนาะจ้ะพอดีน้องข้างห้องเพิ่นก็เลยเอิ้นถามว่าเพิ่นมากับเมียเขาเนาะแต่ว่าเป็นเด็กน้อยอยู่เพิ่นถามว่าเอ่อเจ๊อันกลับมาแต่เฮ็ดงานแล้วบ่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะเมียเขาก็อยู่นำเดะบ่แม่นว่าเพิ่นยืนอยู่คนเดียวอ่าแฟนนกนี่ก็หูแว่วเนาะป๊าดเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะนี่ขนาดอันกูอยู่นำก็ชวนกันไปซี้กันติว่าซั่นเพิ่นเว้าแบบนี้เลยเดะแบบเพิ่นหูแว่วเนาะจ้ะเพิ่นก็นกบอกว่าเอ้าคือไปเว้าจั่งซั้นน้องเพิ่นถามดีๆคือเฮาเว้าหั้งไปใหญ่เดะบัดนี้น่ะพอเฮาเว้าจั่งซี้คำที่เพิ่นได้ยินมันบ่แม่นคำจั่งซี้สูเป็นซี้กันจักเทื่อแล้วจั่งซั้นซี้เพิ่นก็ว่าไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะเพิ่นก็ลากนกขึ้นไปเทิงดาดฟ้าเนาะเพิ่นก็ไปตีเตะเตะเตะใส่คอมแบตซ้ำเดะใส่คอมแบตเตะนกกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่บนดาดฟ้าลูกก็แล่นมาทั้งสามคนกอดกันร้องไห้อยู่ซอยแม่หยังบ่ได้เลยจับจับนกแก้ผ้าหมดเลยเนาะแล้วก็เตะเตะจนเหี่ยวเหี่ยวแตกจนสลบอะปากฉีกหน้าแตกหมดนกอะหน้าแตกซิปากนี่ปากนี่หยิบเป็นเกือบยี่สิบกว่าเข็มมันในปากนะเพราะว่าเราเอาคอมแบตเตะแล้วเราก็เตะกลิ้งกลิ้งกับบนดาดฟ้าชั้นชั้นสี่เนาะบัดทีนี้นกก็พยายามที่บ่ปากบ่หยังเพราะว่าเฮาเว้าทุกเฮาเว้าแต่ละคำออกไปนี่เพิ่นสิเป็นเอ่อเพิ่นสิได้ยินหูแว่วเนาะจ้ะหูแว่วเป็นคนละคำจั่งเฮาเฮาเว้าคำหนึ่งเพิ่นสิได้ยินอีกคำหนึ่งจั่งซี้นะจ๊ะเลือดหูนกก็ออกเนาะเพราะว่าเกี่ยหูนกขาดเกี่ยหูก็ขาดปากก็แตกหัวก็แตกตาก็ปูดเนาะจ้ะเลือดแก้มตรงนี้มันโดนไถกับพื้นปูนเนาะมันก็มันก็ฉีกไปหมดเลยตรงนี้บัดทีนี้อั่นนกก็พยายามบ่ปากบ่เว้าจนว่าสิตีสี่ตีห้าแล้วเลาเลยนกหนาวนกสั่นเลาก็เลยมาอุ้มอุ้มนกลงมาห้องแล้วก็มาเอาเสื้อผ้าใส่ห่มผ้าให้นกเนาะบัดทีนี้นกก็บ่ปากนกก็ยืนอยู่สภาพนั้นแหละไปหาหมอก็ไปบ่ได้เนาะเพราะว่าเลาสิตีเลาสิฆ่าไงเพราะว่าประสาทเลาขึ้นลูกก็โทรศัพท์บ่เป็นช่วงนั้นมันบ่มีโทรศัพท์แบบว่าอั่นของเจ้าของเนาะมันต้องโทรตู้เนาะจ้ะนกก็เลยพอเลาลักหลับนอนหลับแล้วบัดทีนี้นกก็เลยค่อยย่องไปเนาะจ้ะย่องไปสภาพแบบนั้นล่ะก็ไปกดโทรศัพท์อ่าแจ้งความกับตำรวจเนาะให้ตำรวจมาตำรวจก็มาเอาไปไปโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะครั้งนี้ก็เอาไปรักษาอีกคือเก่าแต่ว่าหมอเขาเดี๋ยวเรามีบัตรโรงพยาบาลอ่าสมเด็จเจ้าพระยาเนาะมันก็เลยเขาต้องเอากลับไปรักษาอีกรอบนึงนะจ๊ะนกก็ไปหยิบแผลหยิบหยังหมอตำรวจเพิ่นเอาไปโรงพยาบาลเนาะจ้ะเอ่อหยิบไปนอนอยู่โรงพยาบาลตั้งหลายคืนเราก็ตำรวจก็เอาเพิ่นไปโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาเนาะจ้ะชีวิตนกนี่นกพูดถึงว่าสุดๆเลยกับชีวิตเว้ามาแล้วน้ำตาสิไหล มันเป็นอิหยังที่บอกบ่ถูก ชีวิตนกเป็นหยังค่อยมาเจอแบบนี้ทั้งๆที่เราแบบ อยากจะมีชีวิตที่ดีคนหนึ่งแต่กลับมาได้ผัวผัวก็ดีดีแต่ว่า กลับมาเป็นโรคร้ายแบบนี้เนาะโรคแบบที่บ่มีผู้ใดอยากเป็น แต่นกก็ บ่คิดว่าสิหนีจากเพิ่นนะเพราะว่าพ่อเพิ่นพ่อแม่เพิ่นหรือว่าพี่น้องเพิ่นบ่เอาเพิ่นจักคนจั่งซี้เพราะว่าเพิ่นว่าเป็นบ้าจั่งซี้เนาะ คนอีสานบ้านเราเขาสิบ่ได้วินิจฉัยโรคเนาะเขาก็สิบอกว่าเป็นบ้าจั่งซี้เนาะ นกก็เลย สุดท้ายนกก็เลยต้องดูแลเพิ่นเพราะว่านกก็ถิ้มเพิ่นบ่ได้เพราะว่านกเป็นหยังนกอยากให้เพิ่นมีชีวิตที่ดีอยากให้เพิ่นเอ่อใช้ชีวิตคือคนปกติจั่งซี้นะนกอยากอยากให้เพิ่น เอ่อ มีชีวิตใช้ชีวิตคือเราจั่งซี้บ่บ่แม่นว่าคนว่าบ้าก็บอกจะให้กำลังใจเลาตลอดว่า อ่าตั้งกี้นกเคยเอิ้นเพิ่นพี่ๆเนาะแต่ว่าสิบปีหลังมานี่นกบ่เอิ้นเพิ่นพี่นกจะเอิ้นเพิ่นว่ากูมึงเนาะจ้ะ นกก็จะบอกว่าอ่ามึงบ่ต้องห่วงเด้อ อ่าถึงมึงสิเป็นผู้ใดสิว่ามึงบ้าก็ตามแต่กูอยู่เคียงข้างมึงตลอดกูอยู่กับมึงนี่ กู รู้ดีที่สุดว่ามึงเป็นจั่งใดขอแค่มึงกินยารักษาเจ้าของ ขอให้มึง เฮ็ดงานไปแบบนี้ขอให้คิดว่ากูอยู่กับมึงตลอดเวลากูอยู่เคียงข้างมึงตลอดเวลานี่นกจะให้กำลังใจเลาตลอดนะจ๊ะ อันนี้มันคลิปยาวโพดเดี๋ยวนกสิมาเว้าตอนสองนะคะเดี๋ยวจั่งค่อยพ้อกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะคลิปนี้มันยาวโพดเดี๋ยวนกตัดต่อไว้ถ้าเอาไปเฮ็ดเป็นตอนที่สองเนาะค่ะเพราะว่าเรื่องเรื่องชีวิตมันเล่ายาวอีหลี เอาไว้ส่ำนี้นะคะ ไว้พ้อกันใหม่นะคะไว้ตอนสองค่ะบ๊ายบาย